你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆ นักเรียนชั้นม.3 ทุกๆ คนนะคะ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะเริ่มกันที่เรื่องของอาหารนะคะ คำศัพท์เรื่องอาหารนะคะ คำว่าอาหารภาษาจีนก็คือ 食物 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 ก็คืออาหาร เรามาดูคำศัพท์ 3 คำแรกนะคะ ในที่นี้จะเป็นอาหารทั่วๆ ไปนะคะ คำศัพท์คำแรกนะคะ 炒饭 炒饭 นะคะ 炒 ตัวนี้นะคะ แปลว่าผัดนะคะ เพราะฉะนั้น 饭 ก็คือข้าวนั่นเองนะคะ 炒饭 นะคะ ข้าวผัด 鸡油饭 鸡油饭 鸡 นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือไก่นะคะ 油 油 ตัวนี้หมายถึงน้ำมัน ความมันก็ได้นะคะ ในที่นี้นะคะ เพราะว่าข้าวมันไก่เนาะ แล้วก็ 饭 เหมือนเดิมนะคะ ก็แปลว่าข้าว 鸡油饭 ก็คือข้าวมันไก่นะคะ คำที่สาม 盖饭 盖饭 นะคะ 饭 ก็คือข้าวเหมือนเดิมนะคะ 盖饭 ไก่นะคะ ราดแกง ข้าวราดแกงนะคะ ต่อมานะคะ อีกสองคำนะคะ 面条 面条 ก็คือบะหมี่นะคะ ต่อมา 炒面 炒面 ก็คือผัดหมี่นะคะ 炒 เมื่อกี้นี้นะคะ เราได้อ่านไปแล้วนะคะ 炒 ก็คือการผัดนั่นเอง 面 ก็คือหมี่ 炒面 ก็คือบะหมี่ ผัดบะหมี่นั่นนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ยกให้อยู่ในหมวดที่อยู่ร่วมกันได้เลยเนาะ คำว่า 炸鸡 炸鸡 ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วออกเสียงว่าจ้าก็ได้นะคะ หรือว่าจ๋าก็ได้นะคะ 炸鸡 นะคะ 鸡 ก็คือไก่นั่นเองนะคะ 炸鸡 ก็คือไก่ทอดนะคะ ต่อมา 烤鸭 烤鸭 烤 ก็คือย่างนะคะ 鸡 鸡 ก็คือไก่ 烤鸡 ไก่ย่าง ต่อมานะคะ คำด้านล่างสุดท้ายนี้อาจจะดูยาวไปสักเล็กน้อยนะคะ 凉拌木瓜丝凉拌木瓜丝木瓜 เด็กๆพอจะจำได้ไหมเอ่ย 木瓜ก็คือมะละกอนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนผสมเป็นส่วนประกอบของอาหารไทยของเราก็คือส้มตำนั่นเองนะคะ 猪排猪排猪ก็คือหมูนั่นเองนะคะ ผายก็คือสเต็กนะคะจำง่ายๆ ต่อมานะคะ มีความคล้ายคลึงกันเนาะนิ้วผายนิ้วผายนิ้วก็คือเนื้อเนื้ออะไรคะ เนื้อวัวนะคะ ตรงนี้นะคะนิ้วผายเนื้อวัว ต่อมาเฉาไช่เฉาไช่ก็คือผัดผักนะคะ เมื่อกี้นี้คำว่าเฉานะคะ มีทั้งข้าวผัดแล้วก็มีทั้งผัดหมี่นั่นเองนะคะ เป็นคำซ้ำนะคะเฉาใช่เฉาก็คือผัดนะคะสุดได้ยกตัวอย่างไปแล้วด้านหน้าเนาะต่อมานะคะ อันนี้เมนูอาหารอาจจะหลากหลายนิดนึงนะคะ เผื่อให้เด็กๆเลือกนะคะคำแรกนะคะส่วนล่าทางส่วนล่าทางส่วนในที่นี้เนี่ยหมายถึงเปรี้ยวนั่นเองนะคะ รสชาติเปรี้ยว ล่าในที่นี้ก็คือเผ็ดนะคะ เผ็ดรสเผ็ด ล่าคือพริกหรือว่าเผ็ดนั่นเองนะคะล่าก็คือเผ็ดนะคะ เผ็ดแบบคือมันเป็นเครื่องเทศที่มีความเผ็ดเนาะ มีพริกอะไรแบบนี้นะคะ ทางตัวนี้หมายถึงพวกซุปพวกแกงนะคะ เพราะว่าเด็กๆนึกภาพดูนะคะ ต้มยำใช่ไหมคะ มีความเผ็ด มีความแซ่บ แล้วก็มีน้ำแกงด้วยนะคะ ส่วนล่าทางต้มยำนะคะ ต่อมา อี้ต้าลี่เมี่ยน อี้ต้าลี่เมี่ยน อี้ต้าลี่ตัวนี้ทับศัพท์เลยนะคะ ก็คืออิตาลีนะคะ เป็นอาหารของประเทศอิตาลีใช่ไหมคะ อี้ต้าลี่เมี่ยน เมี่ยนก็คือพวกเส้นที่เป็นเหมือนหมี่อะค่ะ เส้นกลมๆนะคะ ผัดหมี่คล้ายๆหมี่เหลือง สปาเกตตี้ก็กับหมี่เหลืองจะมีความสีเหลือง มีความกลมๆคล้ายๆกันนะคะ อี้ตาลี่เมี่ยนนะคะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือบะหมี่ของอิตาลีนะคะ ก็คือสปาเกตตี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะหัวกัวหัวกัวนะคะ ตัวนี้หัวในที่นี้ก็คือไฟนะคะกัวก็คือหม้อนั่นเองนะคะคำนี้เนี่ยจะเห็นได้จากพวกร้านหม้อไฟใช่ไหมคะ หลังพลาซ่าก็มีนะคะ ถ้าเด็กๆใครเคยไปกินร้านนั้นบ้างนะคะ เรามาดูประโยคแบบง่ายนะคะ A นะคะ คุณ A มาแล้วนะคะ อันนี้เราชื่อกำหนดให้เป็นประโยคที่ไม่ยากนะคะ เพราะว่าคำศัพท์เรื่องอาหารเนี่ยก็เป็นคำที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ เป็นประโยคง่ายๆนะคะ你想吃什么你想吃什么คุณอยากกินอะไรเธออยากกินอะไรหรอ我想吃炒饭我想吃炒饭นะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ你想吃什么คุณอยากกินอะไร เธออยากกินอะไรหรอ我想吃炒饭ฉันอยากกินข้าวผัดนะคะ สำหรับใบงานนะคะ ใบงานสุดท้ายสำหรับเทอมที่1นี้นะคะ เราซื้อขอเก็บชิ้นนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ การบ้านนะคะ จั่วเย่ไม่ยากเลยนะคะ สั่งการบ้านน้อยมากนะคะ แต่งประโยคสนทนาแบบเมื่อกี้นี้นะคะ เพียงแค่1ข้อ1คู่สนทนานะคะ พร้อมคำแปลนะคะ ลงในสมุดคัดจีนนะคะ ส่งงานใน School Bright เช่นเดิมเนาะ เอาแบบตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนชนิดอาหารได้เลยตามใจเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวใน LINE Meeting เรามาสนทนากันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยากฝากเด็กๆนะคะ อย่าลืมทำการบ้าน1ข้อเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ฝึกการอ่านออกเสียงด้วยนะคะ เรามาเจอกันใน LINE Meeting นะคะสำหรับคาบภาษาจีนวันนี้ เราชื่อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน LINE Meeting นะคะ你们再见บ๊ายบาย。